ในเมืองหลวงอันพลุกพล่านของประเทศไทย มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนัทอายุ 28 ปี ทำงานเป็นช่างภาพอิสระ วันของเขาเริ่มต้นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และจบลงหลังเที่ยงคืน ระหว่างการถ่ายภาพ ตัดต่อ การประชุมและโซเชียลมีเดีย นัทมักจะวิ่งอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่จิตใจของเขามักจะอยู่ที่อื่นเสมอ ขณะถ่ายภาพคู่รัก เขาคิดถึงลูกค้ารายต่อไป ขณะรับประทานอาหาร เขาตอบข้อความ ขณะเดิน เขาวางแผนสำหรับวันถัดไป เขาไม่เคยอยู่ในที่ที่เท้าของเขาอยู่เลย วันหนึ่ง เขาพลาดช็อตที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือภาพพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดของปี สะท้อนลงบนแม่น้ำเจ้าพระยา เขามัวแต่ปรับกล้องจนมองไม่เห็นช่วงเวลานั้น เขาหงุดหงิด ไม่ใช่เพราะภาพหายไป แต่เป็นความรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียชีวิตของตัวเอง คืนนั้นเขามองกระจกและจำตัวเองไม่ได้ ดวงตาของเขาเหนื่อยล้าและว่างเปล่า ฉันกำลังวิ่งไปที่ไหน เขาถามตัวเอง วันรุ่งขึ้น นัทยกเลิกนัดหมายทั้งหมด และมุ่งหน้าไปยังวัดโบราณแห่งหนึ่งบนภูเขาเชียงราย สถานที่ที่เขาเคยได้ยินจากสารคดี พวกเขาเล่าว่ามีพระรูปหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น สอนด้วยความเงียบไม่ใช่ด้วยวาจา นัทไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่นัทรู้ว่าเขาคงวิ่งต่อไปไม่ได้ หากไม่ทราบสาเหตุ
หลังจากเดินขึ้นเขาไปตามทางแคบๆ เป็นเวลานาน ท่านนัทก็มาถึงวัดเล็กๆ แห่งนี้ วัดแห่งนี้เรียบง่าย สร้างขึ้นด้วยไม้สีเข้ม ล้อมรอบด้วยหมอกยามเช้า บนระเบียงมีพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิ พระรูปนั้นหลับตาอยู่ แต่ใบหน้ากลับเปล่งประกายความสงบอย่างลึกซึ้ง จนท่านนัทรู้สึกหัวใจเต้นช้าลงเพียงแค่มองดู ท่านเดินเข้าไปใกล้ด้วยความเคารพ ถอดรองเท้าและโค้งคำนับ ท่านอาจารย์ครับ ท่านกล่าวเบาๆ จิตใจของข้าไม่เคยหยุดนิ่ง ข้าวิ่งอยู่เสมอ แม้ในขณะที่ข้ายืนนิ่ง ข้าจะพบความสงบได้อย่างไร พระรูปนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาใสสะอาดดุจน้ำพุ ท่านยิ้มเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนและชี้ไปยังทางเดินด้านหลังวัด วันนี้ เขาพูด เจ้าต้องเดินไปกับข้า แต่มีกฎข้อหนึ่ง เจ้าห้ามคิดถึงอดีตหรืออนาคต เจ้าจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เท่านั้น นัทรู้สึกสับสน ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร พระตอบว่า แค่เดิน สัมผัสเท้าของเจ้า ให้สัมผัสพื้นดิน ฟังเสียงลม มองใบไม้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นัทไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร แต่ก็เต็มใจที่จะลอง เดินตามพระไปตามเส้นทางในป่า
การเดินเริ่มต้นอย่างเงียบๆในตอนแรก จิตใจของนัทวิ่งเร็วกว่าเท้า ข้าทำถูกไหม เขาคาดหวังอะไรจากข้า ข้าต้องอัดวิดีโอนี้ด้วยหรือ แต่แล้วบางสิ่งก็เปลี่ยนไปทีละน้อย เขาสัมผัสพื้นดินใต้ฝ่าเท้า ขรุขระ ชื้นแฉะ และเป็นธรรมชาติ เขาได้ยินเสียงนกที่ไม่รู้จักตัวหนึ่ง เขาเห็นแสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านใบไม้ เป็นแสงสีทองเล็กๆนับพัน ชั่วขณะหนึ่ง เขาคิดถึงแต่ปัจจุบันขณะ และในชั่วขณะนั้นเอง เขารู้สึกถึงความสงบที่จำไม่ได้ว่า เคยรู้สึกมาตั้งแต่เด็ก พระหยุดอยู่ใกล้น้ำตกเล็กๆ แห่งหนึ่ง แล้วถามว่า ได้ยินเสียงระฆังวัดข้างหลังนั้นไหม นัทลังเล ไม่ ผมได้ยินแค่เสียงน้ำ พระยิ้ม งั้นคุณก็รู้แล้ว เมื่ออยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ จิตใจก็จะไม่ว่างให้วิ่งพล่าน มันก็แค่พักผ่อน นัทนั่งลงบนพื้นหญ้า หายใจเข้าลึกๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เขาไม่ได้คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เขาแค่อยู่ตรงนั้น และแค่นั้นก็เพียงพอ
ในวันต่อๆมา พระภิกษุไม่ได้สอนอะไรยาวๆเลย แต่กลับชวนนัทไปทำสิ่งง่ายๆแทน เช่น กวาดลานบ้าน ชงชา ชมเมฆ อย่าคิดหาวิธีกวาดให้ดีกว่านี้เลย ท่านกล่าว แค่กวาดก็พอ แต่ละกิจกรรมคือการทำสมาธิ แต่ละอิริยาบถคือโอกาสที่จะได้กลับมาสู่ปัจจุบัน บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กำลังเสิร์ฟชา นัทก็นึกขึ้นได้ว่าไม่ได้กำลังคิดที่ว่าจะบันทึกช่วงเวลานั้นไว้อย่างไร เขาแค่รู้สึกถึงความอบอุ่นของถ้วยในมือ กลิ่นใบไม้ และความเงียบงันระหว่างคำพูด ตอนนั้นท่านเข้าใจว่าการอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อม มันคือทางเลือกที่คุณตัดสินใจได้ทุกวินาที คุณสามารถล้างจานและจมอยู่กับอดีต หรือจะล้างจานและอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ก็ได้ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่การกระทำ แต่มันอยู่ที่ความสนใจ พระภิกษุไม่เคยพูดออกมาเป็นคำพูด แต่การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งของท่าน ทั้งช้าๆ มีสติและเต็มที่ คือคำสอนที่เงียบงันเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิต
เมื่อถึงเวลาจากไป เน็ตก็กล่าวคำอำลาด้วยใจที่เบิกบาน พระสงฆ์มอบหินก้อนเล็กเรียบลื่นให้เขา ซึ่งพบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เอานี้ไปด้วย เขากล่าว และทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังวิ่ง ให้ถือมันไว้ รู้สึกถึงน้ำหนักของมัน รู้สึกถึงเนื้อสัมผัสของมัน และจำไว้ว่า ชีวิตไม่ได้อยู่ข้างหน้า มันอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ในก้อนหินก้อนนี้ ในลมหายใจนี้ ในก้าวเดินนี้ กลับมาในเมือง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่แนทแตกต่างออกไป เขายังคงมีงาน เขายังคงใช้กล้องของเขา แต่ตอนนี้ก่อนที่จะถ่ายภาพ เขาหายใจ เขามองเข้าไปในดวงตาของบุคคลนั้น เขารู้สึกถึงช่วงเวลานั้น ภาพถ่ายของเขาเปลี่ยนไป พวกมันไม่ได้สมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่มันคือของจริง ลูกค้าบอกว่า ภาพของคุณมีจิตวิญญาณ แนทยิ้ม เขารู้ว่าจิตวิญญาณไม่ได้มาจากเทคนิค แต่มันมาจากการมีอยู่ หลายปีต่อมา เขาเริ่มสอนช่างภาพรุ่นเยาว์ ไม่ใช่เกี่ยวกับเลนส์ แต่เกี่ยวกับความสนใจ บทเรียนแรกของเขาก็เหมือนเดิมเสมอ ก่อนที่จะบันทึกภาพโลกจงอยู่ในนั้น
เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ของแนทเท่านั้น แต่มันเป็นของคุณด้วย กี่ครั้งแล้วที่คุณอยู่ในที่แห่งหนึ่งทางกายภาพ แต่กลับอยู่ในอีกที่หนึ่งทางจิตใจ กี่ครั้งแล้วที่คุณกินอาหารโดยไม่ได้ลิ้มรส กี่ครั้งแล้วที่คุณพูดคุยโดยไม่ได้ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว และจงรู้ไว้ว่าปัจจุบันไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะไป มันเป็นที่เดียวที่คุณอยู่ในปัจจุบัน คุณไม่จำเป็นต้องไขว่คว้ามัน คุณเพียงแค่ต้องหยุดวิ่งหนีมัน เพราะชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ ในจังหวะการเต้นของหัวใจ ในลมหายใจนี้ ในความเงียบงันระหว่างคำสองคำนี้ และเมื่อคุณหยุดวิ่ง คุณก็จะเห็นในที่สุด ทุกสิ่งที่คุณกำลังมองหานั้นอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ได้อยู่ข้างนอก อยู่ที่นี่และตอนนี้
หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งใจ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกฉันหน่อย ครั้งสุดท้ายที่คุณได้อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่คือเมื่อไหร่ ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนหยุด หายใจและกลับมาสู่ตัวเอง และหากคุณเชื่อว่ายังมีคนอีกมากมายที่ต้องการฟังเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่สอนอย่างใจเย็นไม่ใช่เร่งรีบ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา การกดไลค์และกดติดตามทุกครั้ง ช่วยให้เราสามารถส่งต่อข้อความแห่งการมีอยู่ สันติสุข และความจริงอันเรียบง่ายต่อไปได้ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง จนกว่าจะพบกันใหม่วิดีโอหน้า โปรดจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเพื่อมีชีวิต คุณแค่ต้องหยุดและอยู่ตรงนี้ ดูแลตัวเอง และขอให้ชีวิตของคุณดำเนินไปอย่างเต็มที่ ทีละวินาที